ก็มาถึงนะครับผมคันที่3ย้ำมือเศร้านะครับ หลังจากติดมา2คันอยู่จากสังขะนะครับ วันนี้นะครับก็เป็นวันที่นะครับ วันที่6ครับพี่น้องนะครับ เบียดทั้งนั้นในบางต่อขนของลงยาก เบียดทั้งคนไหนนะ เป็น50แรง2กระบอกนะครับสีสมนะครับมีตัวดีดนะครับเอาผ้า60ผืน ตัวนี้บ้านนี้ก็นะจะติด 2-3 คันแล้วนะครับ บ้านตามูลนะครับ ผม อำเภอกันทรลักษ์นะครับ ผมจังหวัดศรีสะเกษนะครับ เข้ามาในนี่นะครับดงทุเรียนทั้งนั้นนะครับ ผมเข้ามาในนี่ นะครับพี่น้อง50แรงนะครับสีสมนะครับ ติดละ 2-3 คันแล้วนะครับ แต่ว่าคันนี้ก็เป็น2กระบอกนะครับ เป็นคันที่3นะครับ เดี๋ยวสิบอกว่าผมสิไปทางไหนเนี่ยนะครับเดี๋ยวสิไล่เบิ้งนะครับ บัดแล้วตอนแล้วนะครับผม นะครับ บ้านตะมูนนะครับอำเภอกันทรลักษ์นะครับห่างจากกันทรลักษ์ประมาณ18 โลนะครับ คืนนี้เขากันนอนอยู่กันทรลักษ์นะครับ อยู่โรงรีสอร์ทนะครับผม นะครับสำหรับท่านใดสนใจนะครับก็สอบถามเข้ามาได้เลยนะครับ ผม หรือเข้าไปเบิ่งในเพจนะครับเบิ่งวิดีโอเบิ่งรูปนะครับ หรืออยากเห็นวิดีโอนะครับก็ ยาวๆก็เข้าไปเบิ่งใน YouTube นะครับอู่ไพฑูรย์การเกษตรนะครับ ผม เอาไปเบิ่งได้นะครับ ผม โอเคพี่น้องเนาะจะค่อยจะเบิ่งกันนะครับเรียบร้อยนะครับเราจะลองน้ำมันนะครับ ผม ขึ้นอีกขึ้นอีก นะครับ
โอ้ย เลือกนะครับ
ม่วงล้นไปแล้ว
นี่ไม่ใช่ที่ทางอย่างหรอกครับ มาลองทาง
เดี๋ยวไปขนนเอารถออกกันยังว่าเอารถออก นะครับยกสูงพี่น้องนะครับ เป็นกระบอกใหญ่ให้ทั้งสองกระบอกนะครับเด้อตัวนี้ นะครับกระบอกใหญ่ นะครับตัวนี้ กระบอกใหญ่นะครับผม นะครับผู้ใดนะครับสนใจนะครับสอบถามเข้ามาได้เลยนะครับ เป็นรุ่นสองกระบอกนะครับ เดี๋ยวไปลองถนนพี่น้อง มาพร้อมกับตัวดีดนะครับ ตัวนี้ เอาลงไปถนนก็ได้ตัว นะครับ สูงครับผม เป็นกระบอกใหญ่ให้ด้วยครับเด้อตัวนี้ นะครับ ตัวนี้มาพร้อมกับตัวดีดผ้านะครับ สวยๆนะครับ ตัวนี้นะครับพาพี่น้องเขาเบิ่งตัวดีดผ้านะครับเด้อ
โอ้ยจัง
สองกระบอกนะครับ
แต่มันติ้งต่อ
อีกรอบนึง นะครับผู้ใดสนใจนะครับ ตัวดีดผ้านะครับมีก็ดีนะครับ สะดวกสบายเขาไม่ต้องรอให้ คนที่เขาก่อนมาปลดให้เขาคนขับปลดเองเลยนะครับ สมมติว่าเขาแล่นผ่านได้เขาเจ้ากำลังฟันมันอยู่ที่เขาก็ดีดไปเพิ่นแล้วเพิ่นยางมาเก็บเอานะครับ สบายแล้วเราก็ได้งานเร็วพร้อมนะครับ สูงครับพี่น้องคุณ
เอาเลยก็เดี๋ยวเราที่ตะโกนแต่
นะครับ
จับ
ตัวดีดผ้าก็อยู่รอๆมือเอาเสียกเอานะครับผม เสียกแดงเสียกหยังกันนะครับ
พี่ดิ
นะครับสวยๆเลยนะครับงาน
เอาพี่ก็ต้อง
นะครับ
แก้อ้อย
รอบ3คันก็เรียบร้อยนะครับผมไล่จาก ไอ้พุ่นนะครับบ้านขนาดม้อนนะครับเมื่อวาน40แรงสังขะแล้วก็มาบ้านตาแต้วนะครับ สังขาคือกันนะครับ50แรง ครับเสร็จจากนั้นก็แล่นมากันทะลักอีก100 กว่าโลนะครับ มานอนอยู่ไอ้ กันทะลักก็มาติดนะครับ คันที่3นะครับตัวนี้เป็น2กระบอกนะครับ เรียบร้อยนะครับ2กระบอกก็ยังบ่เบิดนะครับกันทะลักนะครับรอบฮื้อนะครับก็สิได้มาอีกนะครับเป็นยันมานะครับเด้อ แล้วก็บัวเชษนะครับ นะครับตัวปลดใกล้มือไปเนาะนะครับตัวนี้คนขับก็อยู่ใกล้ๆนะครับปลดสบาย นะครับหัวอัดจระบีนะครับเขาก็อัดให้น้ำเนี่ยนะครับนี่ตัวดึงนะครับดึงง่ายๆนะครับอยู่ใกล้มือเขา นะครับผูของซี่แหละครับพี่น้อง เอาง่ายๆนะครับ หากลางคนอยากได้สายดึงนะครับบ่ต้องนะครับบ่จำเป็นนะครับนี่ทำนี้ก็ได้แล้วนะครับ เปียงซื้อนะครับ มันบ่คือจังสายปลดอัตโนมัติแบบสายดึงดำนะครับอันนี้มันง่ายกว่าประหยัดพร้อม นะครับก็บอกใหญ่นะครับ รอบต่อไปนะครับพรุ่งนี้เราจะไปติดคีบอ้อยนะครับอยู่ที่อำเภอวัฒนานครนะครับ เป็น L36 แรงนะครับผมตัวนั้นเป็นคีบอ้อยเพิ่นเอาไปคีบมาอยู่ค้านะครับ มืออื่นนะครับออกสวยๆจักหน่อยนะครับ มืออื่นหลังจากนั้นเขาก็สิขึ้นมากันทะลัก กับบัวเชษ2คันนะครับ ไอ้ยันมาเราก็สิเป็น47ถึง50แรงแหละน่าเป็น50แรงนะครับผมอยู่บัวเชษนะครับ เสร็จจากทางอาทิตย์สายขอนแก่นนะครับผมสายขอนแก่น3คันรวดนะครับ สิเป็น ยันมานะครับ อยู่ชื่นชมแล้วก็ สิเป็นอยู่47แรงอยู่กุดลังแล้วก็สิเป็น M60 บ่ครับอยู่ที่อำเภอหนองสองห้องนะครับ3คันรวดคือเก่าแล้วครับ อยู่โซนขอนแก่นนะครับ โซนขอนแก่นสารคามเฮา อันนี้ไล่พี่น้องเบิ่งยังบ่เบิดนะครับเดือนกุมภาพันธ์ยังอีกหลายนะครับ ภาคเหนือยังบ่ทันได้ขึ้นไปเลยครับแถวกำแพงเพชรพิษณุโลกนะครับ แถวชาตการนะครับแล้วก็คลองขุง ยังบ่เบิดอีกนะครับกาญจนบุรีอีกนะครับหลายนะครับทั่วประเทศไทยเลยนะครับ เอาพี่น้องเนาะจะไปพ้อกันนะครับมื้ออื่นนะครับอยู่วัฒนานคร คืออย่างเนี่ยครับจากย่างนี่แหละนะครับ โอเคเอาพี่น้องไปพ้อกันนะครับ